สวัสดีครับ ผม Bas KK นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะสอนรูบิกเช่นเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะฮะสอนเกี่ยวกับรูบิกนะครับ ซึ่งวันนี้ที่จะมาสอนนะครับผมก็คือสอน PLL นะครับ ซึ่ง PLL เนี่ยจะเป็นสูตรสุดท้ายนะครับ ที่จะทำให้รูบิกของเราเต็มนะครับ ซึ่ง PLL เนี่ยมีด้วยกันถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มีทั้งหมด 21 สูตรนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ผมจะสอนประมาณ 5 5 เอ้ยไม่ใช่ 5 สิ 6 สูตรนะครับ ที่พบบ่อยเจอกันบ่อยนะครับ ผมจะสอนประมาณ 6 สูตรนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ครับผมมีประโยชน์มากสำหรับคนที่อยากเล่นรูบิกให้ต่ำกว่า 1 นาทีครับ เพราะว่ามันทำให้คุณเล่นรูบิกได้เร็วขึ้นเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ สูตรที่ 1 ครับผม A Perm นะครับ ซึ่งสูตรนี้ผมว่าทุกคนพบเจอกันบ่อยนะครับ แต่แค่คุณไม่รู้ว่าควรทำยังไงนะครับ วิธีสังเกต A Perm นะครับผมก็มันจะมีสีที่เป็นแถบเดียวกันเห็นไหมครับ มีแถบเดียวกันแล้วก็จะมีแง่งนะครับ อยู่ด้านหลัง เราเอาแถบเนี่ยครับเอาไว้ด้านซ้ายมืออันหนึงนะครับ แล้วผมมันจะมีแง่งอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วเวลาเล่นเราเอาหน้าขาวเข้าหาตัวครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะเขียนสูตรไว้ด้านบนนะครับ ตัวที่ 2 ครับผม B Perm นะครับ วิธีการสังเกตจาก B Perm นะครับ มันจะคล้ายกับ A Perm นะครับ แต่ว่าเปลี่ยนจากแง่งที่อยู่ด้านหลังมาอยู่ด้านขวามือนะครับ วิธีการเล่นก็เหมือนกันครับผม เอาอีกอันนึงไว้ด้านซ้ายมือแล้วก็เอาแง่งไว้ด้านขวามือนะครับ เล่นหน้าสีขาว สูตรจะเขียนอยู่ด้านบนนะครับ ตัวที่ 3 ครับผม JB Perm นะครับ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผม วิธีการสังเกตตัวนี้ครับผม มันจะมีสีเต็มนะครับ มีอยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็จะมีแถบสีเดียวกัน แล้วก็สีต่างกัน 2 สีนะครับผม อย่างเงี้ยครับ สีส้มนะครับผม นะครับ อันนี้สีเขียวนะครับ แล้วด้านหลังจะเป็นแถบสีส้มนะครับ วิธีการทำครับผม เอาสีเต็มไว้ด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ใช้สูตรตามนี้ครับผมเดี๋ยวผมขึ้นสูตรให้นะครับ ตัวที่ 4 ครับผม J Perm อ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ วิธีการสังเกตของตัวนี้ครับผมคล้ายตัวที่แล้วนะครับ คล้ายๆ JB Perm นะครับ แต่ว่ามันจะสลับข้างกันเฉยๆนะครับ มันแค่สลับข้างกันนะครับเห็นไหมแค่สลับข้างกันเท่านั้นเอง ซึ่งวิธีการทำก็เอาเต็มไว้ด้านขวามือครับผมผมจะขึ้นสูตรให้ด้านบนนะครับ ตัวที่ 5 ครับผม H Perm นะครับ ซึ่งตัว H Perm นะครับก็คือสีนะครับ จะเห็นได้ว่ามันตรงข้ามกันแล้วผมคิดว่าทุกคนเคยเจอนะครับ สีเห็นไหมครับ สีมันแค่สลับกันนะมันอยู่ตรงข้ามกันนะครับผม ซึ่งวิธีการทำครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นสูตรไว้ด้านบนนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นสูตรไว้ด้านบนครับ ตัวที่ 6 ครับผม ผมขอเรียกว่า Z Perm ก็แล้วกันนะ แต่ผมไม่แน่ใจบางคนก็ Z บางคนก็ C เนาะอ่ะซึ่งตัวนี้ครับผมว่าทุกคนเคยเจอครับผม เห็นไหมครับ มันจะมีแง่งด้วยกัน 4 อันครับผมซึ่งวิธีการทำก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ผมเลือกอันด้านหน้ามา 1 อันนะครับ เลือกอันด้านหน้าเนี่ย สมมติด้านหน้าผมเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมครับ น้ำเงินมันอยู่ด้านซ้ายมือผมนะครับ ผมทำกลาง 2 นะครับ น้ำเงินมันอยู่ด้านซ้ายมือเรานะครับ เราก็บนขวานะครับผม แล้วก็กลาง 2 ครั้งครับผม บนขวา กลาง 1 ครั้ง บน 2 ครั้ง กลาง 2 ครั้ง บน 2 ครั้ง กลางขึ้น 1 ครั้งครับผม แล้วก็บน 2 ครั้งครับผม แต่ว่าครับผม อันนี้ก็เป็น Z Perm เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอีกแบบหนึ่งก็คือตอนแรกอะครับจำได้ไหมครับไอ้สีน้ำเงินน่ะมันอยู่ด้านซ้ายมือใช่ไหมครับ แต่ว่าบางคนน่ะหันมาหน้านี้ใช่ไหมนะอันนี้สมมติอันนี้เห็นไหมครับ สีแดงมันอยู่ด้านซ้ายมือ แต่เนี่ยถ้าเราเล่นหน้าเนี่ยน้ำเงินมันอยู่ด้านขวามือของเรานะครับ วิธีการทำครับผมก็เหมือนเดิมครับผม แค่สลับนะครับแค่สลับกันตอนแรกบนขวาอันนี้เป็นบนซ้ายแทนนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับผม กลาง2ไอ้กลาง1บน2กลาง2บน2กลางขึ้นบน2ครั้ง เหมือนเดิมครับผมแค่สลับบนเฉยๆนะครับ จบแล้วครับผมสำหรับ PLL 6 สูตรที่พบบ่อยหรือเจอกันบ่อยนะฮะ ซึ่งผมมั่นใจเลยว่าคลิปนี้สำหรับคนที่อยากเล่นรูบิกให้ต่ำกว่า1นาทีจะมีประโยชน์มากนะครับ แต่บอกก่อนนะว่าอันเนี้ยมันแค่ 6 สูตรนะครับผมมันยังมีอีกหลายสูตรเลย นะครับ ก็ควรที่ไปจำให้หมดนะครับ ไม่จำเป็นต้องวันเดียวนะครับจำให้หมดจำแบบ 1 วัน 2 สูตร วันละสูตรก็ได้ครับผม จำเรื่อยๆ ถ้ายังจำไม่ได้ก็ดูคลิปนี้บ่อยๆครับผม ดูแบบบ่อยๆ มันจะได้ทำได้นะครับ ซึ่งปกติ PLL มันมีเยอะมากนะครับผม เพราะฉะนั้นก็จำวันละสูตร 2 สูตรก็ได้ครับผม แต่ยังไงสักวันถ้าเราจำแบบนี้ เดี๋ยวสักวันก็ครบเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ